ยังบ่ทันฝนเทื่อ ขูดหน่อไม้พี่น้อง เฮียนหน่อไม้เกาะเนาะ ดีคุณส้ม คุณส้มหยังนะ คุณส้มสมัยสิหวา แม่นบ่ สบายดีคุณส้ม
เบาๆ มือเบานี่มือปัด ปัด ปัด ปัด
เบิ่งดู ซ้ำเนี่ย ส่งให้เลย ท่านมา มาลิ้นนำกันเด้อ สิพาสบายดีพี่บุญเลิศ พี่บุญเลิศ พี่จันที ขอบใจหลายๆ พี่น้อง มือเพื่อน <laughs> อันน่ะ ขอบใจหลายๆ ที่เข้ามาทักทายสบายดี ขอบใจหลายๆ สบายดีพี่บุญเลิศ เข้ามาทักทายสบายดีกันเด้อ ดื่มกาแฟละบ่ พี่น้องเมืองไทยเฮาเนาะ สบายดี กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ 5 ล้านดวงตาพี่น้อง ขอบใจทุกทุกคน สิพา อุตตมะ สบายดี ดวงจันทร์ พี่ดวงจันทร์เด้อ ขอบใจหลายๆ ทุกทุกกำลังใจพี่น้อง เพราะว่าอันน่ะ เดี๋ยวนี้มันอันนั้นเนี่ยเนาะ มันได้แซ่บแซ่บ มา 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 ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง บุญเลิศ สบายดี สบายดี พี่ทวิน เนี่ย เมียวะ ผิด ตัวหมอ ตัวยอไม่กันแม่นหยังน้อ พี่ 8 โมง 17 นาที บ่ฮู้ว่าอยู่ทางบ้านเฮา บ่ฮู้ว่าจักโมง กะอีแม่น โอ้ แม่น 7 โมงปลาย บ้านเฮาแม่น 7 โมง 17 นาที สบายดี คุณสมัย ขอตัวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันใหม่เนาะ เจอกันใหม่ บายบาย คนไกลบ้านเพิ่น บายบายเด้อ โอ้ 8 โมง 11 นาที จักโมงแล้ว 8 โมง 11 แม่นหน่อไม้หยังพี่น้อง ดวงใหญ่แท้ ใหญ่ว่าพุ้นน่ะ ดวงบักใหญ่พี่น้องพุ้นน่ะ เห็นบ่ ตำบักหุ่งพี่น้อง น่าแซ่บ <laughs> ຄັບ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ພີ່ທະວິນ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ຂໍໃຫ້ເດີນທາງປອດໄພເດີ. ໄດ້ບໍ່? ຂ້ອຍເຮັດຊ່ຳນີ້ ໂອເຄອະ.
ເປັນໃຫຍ່ໂລດຕິ ປັນແກງ
ຍາກນະ ບໍ່ວ່າແກງ
ເວລາເຈົ້າເຊາະ ເຈົ້າກໍເອົາຈິກ
ທະວິນສະບາຍດີ ພີ່ສະວິນ ຂໍໂທດພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີພີ່ບຸນມີ ພີ່ດວງຈັນສະບາຍດີ ນ້ອງຊີ ອຸ້ຍ
ໂອ້ໂຫ
ຄຸນສິນັນເພິ່ນສະບາຍດີ ພີ່ບຸນມີ. ໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ດື່ມກາແຟລະບໍ່? ຂູດໜໍ່ໄມ້ອອກ ມາເດີ ມາເດີ. ຄຸນສຸນທອນສະບາຍດີຄັບຜົມ ເພິ່ນລອບຫ້ອງເດີ ເພິ່ນວ່າຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ. ຕຳມາ ມາ ມາ. ສະບາຍດີນ້ອງສີພາ ພີ່ທອງຄຳເພິ່ນກະທົ່ງນາຄັບ ເພິ່ນວ່າ ໄປຊ້ອນກຸ້ງບໍ່ຢູ່ທົ່ງນາພີ່ນ້ອງ. ພີ່ບຸນມີ ເອື້ອຍເຄດີ ສະບາຍດີເດີ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ກຳລັງ ເດີ ເພິ່ນວ່າ ພີ່ດວງຈັນເນາະ. ມາ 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 ພີ່ນ້ອງ ມາຊ່ອຍກັນເດີ ມາຊ່ອຍກັນເດີ. ແຊບ ແຊບ ແຊບ. ຖ້າມັນອອກ ເອົາເບິ່ງ
ບໍ່ລ້າງກໍໄດ້ລະ ອັນເຮົາວ່າເຮົາໄດ້ຂູດແລ້ວ ແລ້ວຫັ້ນນະເຮລ້າງໄດ້ແຕ່ຕອນບໍ່ໄດ້ອັນຂູດນະ.
ພີ່ຄົນໄກບ້ານສະບາຍດີ ພີ່ສະໄໝ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂ້ອຍຈະໄດ້ລາລົມພວກເຈົ້າແລ້ວເດີ ສະບາຍດີ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ທີ່ເຂົ້າມາ. ຕົ້ມໄຂ່ເດີພີ່ນ້ອງ ແລ້ວຂ້ອຍຈະມາຕຳໝາກຫຸ່ງສູ່ກັນກິນເນາະພີ່ນ້ອງ. ມາເດີ ມາເດີ ມາເດີ. ໂອເຄ ຂອບໃຈຫຼາຍໆພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄ ບາຍບາຍ ຄິດຮອດທຸກຄົນເດີ. ໂອເຄ ບາຍ. ເນາະ ພັນແໜມເຂົ້າເນາະ. ຂອບໃຈທຸກ ເຂົ້າມາ ເຂົ້າມາພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ. ໃໝ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ບໍ່ໄດ້ນົບພີ່ນ້ອງເນາະ ມືເປື່ອຍ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ອັນນັ້ນແມ່ນຫຼານສາວເພິ່ນເດີ ພຸ້ນນະ ທີ່ເຮັດແລ້ວ ອັນນັ້ນລະ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີພີ່ນ້ອງເດີ ທີ່ເຂົ້າມາ. ພີ່ສິນັນສະບາຍດີ ພີ່ດວງຈັນ ພີ່ສິນັນ.
เนาะ เบิ่งตะเว็นค่อยออกสองหน่วยพี่น้อง ค่อยขูดหน่อไม้แล้วเนาะ เขาเจ้าอย่าไปต้มกันเนาะ สบายดีเด้อ เด้อ ผู้ใดว่างละมาซอยขุดหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ ขุดหน่อไม้ ขุดหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดเอาะหน่อไม้เนาะ อยากกินเอาะหน่อไม้หั้นนะ ก็เลยว่าสิเฮ็ดเอาะหน่อไม้ ดอกใหญ่แท้ อยู่เมืองไทยเมืองลาวฝนบ่ น้องดอนนาสบายดี พ่อใหญ่ พ่อใหญ่อันน่ะ พ่อใหญ่เลื่อนเพิ่นว่า สบายดีแม่โจนัส ขอบใจหลายๆ เด้อเอ้ยเด้อ มื้อน้องอันน่ะขูดหน่อไม้ <laughs> สบายดีพี่น้อง มา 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 ให้ตำอีกตึงครกหนึ่ง มาแต่อันน่ะ หน่อไม้กระป๋อง หน่อไม้ปิ๊บมาแต่เมืองไทยพี่น้อง สิมาเฮ็ดเอาะ เฮ็ดเอาะกิน สิลุกไปต้มหน่อบ่เดียว มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง สบายดีเอื้อยอ้ายทุกคน เพิ่นว่าสบายดีเด้อ สบายดี สบายดี ขอบใจ น้องไปอันน่ะ ขึ้นเบิ่งอ้ายไลน์เนาะ ก็เลยไปฟังเพลงซะ ก็เลยว่าสบายดีพ่อใหญ่ เอื้อยน้อยเพิ่นว่าเปิดเป็นตาแซ่บแท้ แม่นๆ เอื้อยน้อยแซ่บแซ่บ มา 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 มากินนำกันเด้อ น้องบ่ได้ตุซีซี น้องดอนนาเพิ่นสบายดี ทักทาย สบายดีคนสวย ไอ้บุญเลิศเพิ่นเนาะ โอ้ อันน่ะ แม่โจนัสแม่นตอนแลงเด้อ แม่โจนัสอยู่ที่อเมริกาเด้อพี่น้องเด้อ แม่นตอนแลงเนาะ เพิ่นว่าตอนแลงจั่งใด เพิ่นว่าพี่น้อง กำลังเฮ็ดกิน อีกินข้าวแลงกันได้นี่นะ มา มา พอสาลีสบายดี คุณบุญเลิศ เพิ่นว่า น้องอันน่ะ น้องเฮียนหน่อไม้พี่น้อง ขอบใจหลายๆ ที่เข้ามาทักทายสบายดี ขอบใจหลายๆ สบายดีพี่บุญเลิศ พวกเนี้ยมันคือดินใส่กินแรง กินแรง สบายดีทุกทุกคนพี่น้องขอบใจหลายๆเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้อง ป้าบนะ สบายดีคุณส้มทวิตทวิน แม่นบอกสิผาอุตมะสบายดี สบายดีสมัย
ส้มสมัย
อือฮึ